หวานเจี๊ยบ โต้งพีทูลงครัวเนรมิตมื้อพิเศษ ฉลองวันเกิดปรางกัญญ์ณรัณ โต้งปรางนั้นครับหวานไม่เกรงใจใครจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวอย่างปรางกัญญ์ณรัณและหวานใจนักร้องแรปเปอร์หนุ่มครับอย่างโต้งพิทวัสหรือโต้งพีทู ที่ล่าสุดนั้นครับโต้งนั้นได้ลงครัวโชว์ฝีมือเป็นเชฟส่วนตัวเนรมิตมื้อพิเศษด้วยตัวเองเพื่อฉลองวันเกิดวันที่ห้าเมษายนย้อนหลังให้กับสาวปรางกัญญ์ณรัณ โดยนักแสดงสาวคนดังนั้นครับได้โพสต์ภาพพร้อมด้วยข้อความหวานๆว่า Lucky I am in love with him at ทู พี Hashtag พี่เขาบอกวันนี้ให้นั่งเฉยๆ Hashtag บี ดี Girl just can't stop smiling ด้านฝ่ายชายเองนั้นครับก็โพสต์ภาพหวานใจที่กำลังฟินอยู่กับอาหารพร้อมด้วยข้อความว่า And the main course for บี ดี Girl is ตั้งใจทำมากๆดีใจที่กินได้หายเหนื่อยเมื่อเธอชอบ อืมหวานขนาดนี้ครับไม่แปลกใจเลยครับทำไมแฟนๆนั้นถึงลุ้นให้คู่นี้ครับเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกันเร็วๆอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ